จบลงการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังสี่นาที
ไม่เป็นไรน้อง แท็กเลยแท็กเลย
ขนม ขนม ไปเนาะ นิดเดียว
ในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ
สุดยอดทั้งสองทีมครับ ทีมสนามกีฬา ก็ โรงเรียนปทุมคาครับสองประตูต่อ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ ทีมเราครับ ถึงเอกมัยครับสุดยอดมากครับ
สองศูนย์สองศูนย์ครับสองศูนย์ครับ สองศูนย์ครับพี่น้องเว้ย
ก็หลังจบเกมนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็ไปขอบคุณกองเชียร์นะครับ เป็นภาพที่ น่ารักนะครับของการแข่งขันนะครับ ในเกมก็อาจจะมีแซวมีเชียร์กันแบบดุดันนะครับหลังเกมก็มิตรภาพนะครับ ก็เป็นสองสถาบันที่เรียกว่า สู้กันมาแบบ หลายปีหลายสมัยนะครับ เรียกว่าสมัยก่อนนี่นัดชิงนี่ ไม่สวนกุหลาบเทพสุรินทร์ก็ปทุมคงคาเนี่ยครับ ครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศร้องเพลงน้ำเงินฟ้าหลัง จบเกมนะครับ สุดยอดครับทั้งสองโรงเรียนครับ เป็นเกมที่สนุกมากนะครับ